ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาพอกันที่เก่าครับ กับธนกฤต Channel นะครับมานี่ก็คลิปต่อครับคลิปต่อจากว่าหันก็ พาไป ยังก็ไป ลากดางมาหันเนาะครับวันนี้ก็ มาฮอดบ้านแล้วก็ได้หอยเชอรี่นะครับ มา กำลังแกะหัวพี่น้องครับ ครับพระเอกในงานรับแกะหัวหอยครับ <laughs> เนาะ ก็นี่แหละครับ ใกล้สิค่ำแล้ว ชีวิตบ้านเฮาครับได้มาแล้วก็มาเฮ็ด สู่กันกินครับเฮ็ดแกงเฮ็ดต้มเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วนะครับอ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่นไอ้ แกะหัวหอยอยู่นะครับเดี๋ยวก็สิ ต่อไปก็สิ ไปเบิ่งครับไฮไลท์เฮาที่ไปเอามาว่าหั่นเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งครับพี่น้อง
ก้อย
<laughs> ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับมันพอดีกล่องมันสะเทือนครับผม ยางมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วนี่ครับไฮไลท์เฮามื้อนี้ นี่พี่น้องบักยางหลายเลยครับมื้อนี้สงสัยสิได้กินอัน
เนี่ย
ยังก็ออมปลาซิวบ่ ออมปลาซิวหมก
ฮะ
สิหมกคือออมคือสิออมครับเนี่ย
เฮ็ดสุอย่าง
อ๋อเฮ็ดสุยางครับมื้อนี้เฮ็ดหยังแต่ว่าคันตำบักหุ่งแซ่บๆนี่หว่านปลาซิวลงไปนี่ก็แซ่บกันนี่ครับพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง ใช่ล่ะ
คือถั่วงอกเลย
อ๋อ <laughs> โอ้ยได้ก้อยบอกอย่างครับก่อนพอดี ให้ไปหามดแดงแล้วครับไข่มดแดงพอดีว่ามดแดงมัน บ่ทันได้ไข่ครับก็เลยได้แต่ปลาซิวก่อนตอนนี้ก็กำลังแม่ครัวก็กำลังเฮ็ดเมนู
ที่ได้วันนั้น
นะครับ
ขายเต็มกระปุกเลย
อย่างเนาะแม่ครัวเนาะ โอ้นี่ครับอาหารเสริมอาหารเสริม บ่แม่นอาหารเสริมอาหารหลักบ่ครับ
อ่านซื้อ
นี่ครับ อันนี้ว่าสิเฮ็ดลวกจิ้มครับลวกจิ้ม มื้อนี้ก็ครับ3เมนูแล้วเนาะมีหอยเชอรี่ มี ปลาซิวแล้วก็ลวกจิ้มปลาหมึก อันนี้บ่แม่นปลาหมึกน้ำจืดเด้อครับปลาหมึกไอ้เอามาจากทะเลพุ่นล่ะแต่มันมาตื่นเดินทางไกลมาอยู่ครับ <laughs> ปลาหมึกคันปลาหมึกน้ำจืดมีผมก็สิว่าโอ้ยไปหากินอยู่หาอยู่บ้านเฮาก็พอแล้วว่าซั่นว่าผมสิว่าอยู่ครับ <laughs>
ปนิ่มมียางไหม
ครับ
ยาง
อันนี้ก็เบิ่งหน้าตาแม่ครัวนะครับ
น้ำสีแดงบ่
สวยเหลือเกินค่ะ
พูดน่ะ
นั่นแหละยางยาง
เอาสองนิ้วเนี่ยสองนิ้วเนี่ยสู้สู้
แอป
น้ำสีแดงอ่ะ
เอว
สู้สู้เนี่ยสู้สู้โอ
เอามาให้แม่หน่อย 10เส้นเออนั่นแหละ
้ยเนาะเนี่ยครับ ครับนี่ละชีวิตแบบบ้านๆเฮาพอหาได้มาแล้วปุ๊บก็ มาสู่กันกินนะครับมาเฮ็ดมาอยู่มาสู่กันกิน
เม็ดอะไรมันว่าเต็มเลย ไปอาบน้ำ จับไปมันมีแต่เม็ดเม็ด
ก็บ่มีหยังหรอกครับ
เนี่ยจานนี้
แล้วเวียกแล้วการแล้วงานก็ จังว่าล่ะเนาะชีวิตไทบ้านเฮา ก็รวมๆพี่รวมๆน้องแล้วก็มาเฮ็ดกินกันครับ อันนี้ก็ ครอบครัวก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับก็ซอยกันหาซอยกันเฮ็ดซอยกันกินนะครับ ต่างคนก็ต่างหามาก็มาหา สู่กันกิน นะครับ เอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหอยบักเซอรี่ต่อครับ แกแล้วยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยว มาแล้วครับ ไปกินนู่นเหรอ อ๋อเดี๋ยวดูหอยก่อน นี่แหละครับบรรยากาศยามค่ำแลง พี่น้อง มาร่วมกันอยู่นี่แหละครับ เทิงพี่เทิงน้องพี่ป้าน้าอากันมากันนี่ครับมาเฮ็ด มีหยังก็มาเฮ็ดมาสู่กันกินนะครับ ยากครับหายากหายากชีวิตแบบนี้นะครับ คันบ่ได้อยู่ ทางท้องทุ่งอีสานอีหลีสิบ่ค่อยมีคนรู้จักหรอกครับนี่แหละครับเราก็วกมาหาหอยเชอรี่เราก็ไปเข้างานเราอีกนะครับอย่างหนึ่ง ก็บ่หลายหรอกครับเดี๋ยวนี้บักหอยเชอรี่หายากเพราะว่า เขาเจ้าว่าเอา ลงไปขายทางช่องจอมแหน่ทางอันนี้ครับ อันนี้แหน่ทางเขมรแหน่ทางหยังแหน่มันหลายอย่างหลายแนวครับ ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างหานะครับชีวิต ต่างคนต่างสู้ต่างคนต่างดิ้นรนครับก็หาอยู่หากินอันใดที่ประหยัด พอประหยัดค่าใช้จ่ายได้ก็ เฮาก็พากันซอยกันหาครับแล้วก็ซอยกันมาเฮ็ดกิน
เซินมึงอย่าเด้อเซิน
นะครับ
อย่าเด้ออย่าเด้อแกง
ครับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆเนาะแล้วก็ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งก้อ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 งให้นำนะครับบ่แม่น
เดี๋ยวติดตามการเฮ็ดนะครับ
Subscribe เด้อครับ Subscribe เพิ่นว่าซั่นครับ
เดี๋ยวติดตามการทำนะครับ
ครับ ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวคันมีหยังคืบหน้ามีหยัง เป็นตาติดตามชีวิตไทบ้านเฮาผมก็สินำมาเสนอต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ